ศึกไทยพรีเมียร์ลีก 2012 นัด midweek ประจำวันพุธที่ 20 มิถุนายนนี้ปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดรองจ่าฝูงของตารางคะแนน มีคิวยกพลบุกถ้ำมังกรไฟ BC เทโร ความพร้อมก่อนเกมนัดนี้ ดูเหมือนว่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจะไม่มีปัญหาในการจัดทัพ เมื่อดาวเตะตัวหลักกำลังมีความมั่นใจ จากเกมบุกไปชนะ TTM เชียงใหม่ 2-0 เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ซึ่งคนที่ท็อปฟอร์มที่สุดในตอนนี้เห็นจะเป็นแฟรงค์อาเชมปง ดาวเตะสัญชาติกาน่าที่ถล่มประตูคู่แข่งในลีกไปแล้วถึง 7 ประตูนำเป็นดาวซัลโวสูงสุดของสโมสรอยู่ในขณะนี้ นอกจากนี้ยังมีธีราทรบุญมาทัน แบ็กซ้ายพรสวรรค์สูงที่กำลังเล่นได้อย่างดีวันดีคืน รวมทั้งเอกเวล่าเฮอร์มานปราการหลังจอมแกร่งของทีม ส่วนมังกรไฟ BC เทโรที่ตอนนี้กำลังรั้งอยู่ในอันดับ 3 ของตาราง แน่นอนว่าพวกเขามีอาวุธในแดนหน้าอย่างคลีตันซินวา หัวหอกชาวบราซิลที่กดไปแล้วถึง 13 ประตูนำเป็นดาวซัลโวสูงสุดของไทยพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ ขณะเดียวกันยังมีอดีตจอมทัพของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่ปีนี้แปลงร่างเป็นมังกรไฟอย่างรังสรรค์วิรัชชัยโชค ที่จะคอยขับเคลื่อนเกมในแดนกลาง รวมทั้งชนาธิปสงกระสินปีกจรวดไซส์เล็ก ที่แฟนบอลต่างยกให้เป็นเมสซี่แห่งเมืองไทยสำหรับผลงานในการพบกันของทั้งสองทีมนี้ ปรากฏว่าในปี 2010 เกมแรกบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเปิดบ้านเสมอกับ BC เทโรไป 1-1 ก่อนที่จะบุกไปยัดเยียดความปราชัยให้กับมังกรไฟ ถึงสนามเทพหัสดิน 4-1 จากนั้นในปี 2011 ซึ่งเกมแรกเป็นนัดเปิดหัวของฤดูกาลปราสาทสายฟ้าบุกไปขย่ำ BC เทโร 2-1 จากนั้นกลับมาเล่นกันในไอโมบายสเตเดียมยังเป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่เอาชนะไปได้ 1-0 เท่ากับว่าในเกมลีกที่พบกันทั้ง 4 นัดของทั้ง 2 ทีมนี้ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดไม่เคยพลาดท่าแม้แต่ครั้งเดียว โดยเอาชนะไปได้ถึง 3 ครั้งเสมออีก 1 ครั้ง อย่าลืมสาวกซ็อกกราวทั้งหลาย ในวันพุธที่ 20 มิถุนายนนี้ 1 ทุ่มตรง เรามีนัดรวมพลกันที่สนามเทพหัสดิน เพื่อไปร่วมกระชาก 3 คะแนน ออกมาจากถ้ำมังกรไฟ